จากเพจกฏแห่งความเชื่อ by ณชาค่ะสองเคล็ดลับความร่ำรวยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ พลังทวีคูณค่ะ พลังทวีคูณหมายถึงยังไงคะ หมายถึงว่าเราจะต้องขยายค่ะ ขยายความสามารถ ขยายความรู้ ขยายพลังในตัวเราออกไปนะคะ เพิ่มจากสมมุติว่าเรามีหนึ่งนะคะ พลังทวีคูณเรามีหนึ่งแล้วนะคะ ให้เราเพิ่มเป็นทวีคูณเป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้านะคะ ให้เราไปเติมความรู้ เติมความสามารถ เติมพลังกาย เติมพลังใจของเรานะคะ เติมพลังความคิดของเรานะคะ ออกไปให้ขยายออกไปให้มากกว่าที่เรามีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะสามารถเพิ่มพลังทวีคูณนี้ไปได้กับตัวเรานะคะ กับความคิดของเรา กับความรู้ของเรา ความสามารถของเรานะคะ จะสามารถที่จะไปสร้างเงิน สร้างทรัพย์สิน สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเราได้แน่นอนค่ะ สมมติว่าเรารู้แล้วหนึ่งนะคะ เพิ่มค่ะ พลังทวีคูณเป็นรู้เป็นสอง สาม สี่ ห้าค่ะ รับรองว่าความร่ำรวยมาสู่ทุกคนได้แน่นอนนะคะ และก็สองค่ะ อยากเท่ากับแลก อยากนะคะ เราต้องมีความอยากมากพอค่ะ เมื่อเรามีความอยากมากพอ เราอยากที่จะเป็นคนที่ร่ำรวย อยากที่จะเป็นคนที่มั่งคั่ง อยากที่จะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก เราต้องมีความอยากให้มากพอ เมื่อเรามีความอยากมากพอแล้วเราจะแลก แลกโดยการที่เราไปมุ่งมั่น โฟกัส ศึกษา แล้วก็เรียนรู้ให้มากพอเลยนะคะ เติมความรู้ให้เยอะที่สุดกับเท่ากับความที่เราอยาก สมมติเรามีความอยาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปเติมความรู้นะคะ โดยการแลกที่จะเรียนรู้ให้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ดับเบิลขึ้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราแลกแล้วนะคะ เราเติมความรู้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมีสิ่งตรงนั้นนะคะ สามารถออกไปแบ่งปันให้กับผู้คนได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วเมื่อเราออกไปแบ่งปันแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ สามารถสร้างความร่ำรวยมาได้ โดยที่เงินจะพรั่งพรูมาหาเราได้เองเลยนะคะ โดยอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สอง เคล็ดลับความร่ำรวยที่นำมาฝากในวันนี้ หนึ่ง พลังทวีคูณเพิ่มให้กับตัวเองนะคะ เพิ่มความรู้เข้าไปนะคะ สอง อยากเท่ากับแลกค่ะ อยากให้มากพอและแลกให้มากพอ รับรองทุกคนนะคะ จะได้เคล็ดลับความร่ำรวยนี้ไปสู่ทุกคนได้แน่นอน ณชานางฟ้าออนไลน์